สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้า มาพบกับแนวทางหุ้นนิเคอิจ้านิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายเนาะแนวทางของวันที่ยี่สิบสองจะเดือนแปด สองพันห้าร้อยหกสิบแปดมื้อนี้เป็นวันศุกร์จ้าวันสุดท้ายของสัปดาห์จ้าสำหรับนิเคอิมื้อนี้เนาะนิเคอิกับห่างเซงเนาะจ้า ก่อนสิไปรับชมแนวทางนิเคอิมื้อนี้จะเดี๋ยวมาเบิ่งผลของวัน ที่ยี่สิบเอ็ดกันก่อนจ้า สำหรับนิเคอิเช้ากับบ่าย รอบเช้าให้เด่นสามกับสองผลของรอบเช้าจะศูนย์ห้าหกล่างมาเก้าเก้าอ่ารอบเช้าถือว่าพลาดไปโอ้โหเปิดมาเลยเนาะเก้าเก้า สำหรับรอบบ่ายจะให้เด่นแปดกับเจ็ด ผลของรอบบ่ายศูนย์หนึ่งเจ็ดล่างสามแปดสำหรับแนวทางของเรารอบบ่ายมามาบนมาล่างเนาะแต่ว่าจับคู่ เข้าสองตัวล่างจะสามแปดเข้าแปดสามตัวกลับจะเน้นพิษตัวเน้นแปดหนึ่งกับแปดหามาสามแปดจ้ะหาเด่นแปดมาสำหรับบนนี่มาศูนย์หนึ่งเจ็ดสำหรับหนึ่งเจ็ดมาโตเก่าจะหนึ่งเจ็ดบ่ได้จับหายจะโตเก่าโอ้โหจับหายแต่แปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งขามโตเก่า มาหนึ่งเจ็ดโตเก่าเนาะ เด่น เจ็ดของเฮามาจะสำหรับรอบบ่ายเด่น มาเต็มๆเลยทางบนทางล่างจะจับคู่ได้ล่างโอ้โหรุ่นแบบ สุดขีดรุ่นแบบ ทุกๆอนูกันเลยทีเดียวอ่าสำหรับวันที่ยี่สิบสองมื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจ้าใกล้แล้วใกล้แล้ว อ่าก่อนสิไปรับชมรับฟังแนวทางมื้อนี้ฝากด้วยละกันเนาะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันเนาะจ้าพี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมใหม่ๆจ้าอย่าลืมกดติดตามและก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เนาะจ้าเพื่อสิได้บ่พลาดโอ้ย แนวทางที่แอดจอยลงให้แต่แนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้า สำหรับนิเคอิมื้อนี้รอบเช้าให้เด่นสี่และห้า หากับสี่ วิ่งลูดจะใช้วิ่งใช้ลูดมักตัวใดชอบตัวใดวิ่งลูดได้จะถามมักถ้าชอบเนาะ จับคู่หาศูนย์ <coughs> เก้า ห้าหนึ่ง ห้าเจ็ด ห้าแปดละกัน โอ้ห้าแปดอยู่มุมสุดท้ายเด้อจะเขียนตัวเลขห่างไปนิดหนึ่ง สำหรับเด่นสี่ หก เจ็ด แปด ศูนย์ตัวประกบคู่มื้อนี้ก็เลขกระจายกระจาย สี่หนึ่งสำหรับรอบบ่ายให้เด่นแปดกับเจ็ด ตัวเก่าเลยตัวนี้รอบบ่าย สำหรับเจ็ดหนึ่งนี่มีอยู่เด้อจ้ะตัวประกบคู่มื้อนี้แต่ว่าบ่ขอเอาละกันเอามาสองมือติดล่ะ เจ็ดหนึ่งแปดสาม ตัวเก่ารอบบ่าย จับคู่แปดรอบบ่ายมีแปดหกเลยกระจายตัวเก่าก็อาจสิตัดออกเนาะจะสิเอาตัวใดดี แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดห้า คู่เด่นเจ็ดแปด ศูนย์ สาม เจ็ดหกเจ็ดสี่ เห็นสัตว์อยู่เนาะ สีอีกฝั่งหนึ่งนี่สี ทะลุออกมาด้านนอกเนาะจ้ะ สำหรับตัวเน้นเด่นเจ็ดรอบบ่ายเน้นเจ็ดสามกับเจ็ดหก แปดหกแปดสี่ รอบเช้าสี่หกกับสี่ศูนย์ หารอบเช้าหาเก้ากับ หาหนึ่ง นี่คือแนวทางหุ้นนิเคอิของมื้อนี้จะสำหรับแนวทางมื้อนี้คอยมาปังปังเด้งเด้งเต็มเต็มเช้าบ่ายบนล่างละกันเนาะสำหรับมื้อนี้ถือว่าเป็นมื้อวันสุดท้ายเราจะเจอกันอีกทีคือวันจันทร์เนาะสำหรับแนวทางสายหุ้นของเฮานะจ๊ะ มื้อนี้ก็คอยมาปังปังละกันจะขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าก่อนสินำไปเป็นแนวทางกับเปรียบเทียบพิจารณาวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งละกันเนาะว่ามีตัวหมักตัวชอบตัวตรงกันหรือบ่แล้วจะมีตัวหมักตัวชอบคอยตามแต่บ่มีตัวหมักตัวชอบนี่ก็คือ สามารถปล่อยผ่านได้จ้ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงส่ำนี้จ้า